อ้าโตพี่น้องเลยเนาะเปิดภาพมามานี่ อยู่ป่า <laughs> อยู่หน้าอีกทุ่งนึงพี่น้องเลยเนาะ โดยเอากับทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสแก้วบ้านเฮาคือเก่าทุกคนเลยเนาะ อ่ามื้อนี้พ่อพ่อกับสแก้วกะ อยู่หน้าอีกทงหนึงพี่น้องเลยเนาะสแก้วมาสิมาเอาไม้ตอกมานี่เนาะ ไม่ตอกมัดเข้าพี่น้อยฮอดฤดูกาลแล้วเนาะเข้าออกแล้วเฮาก็มาหาเอาไม้ตอก แต่ว่าหาก็ฮอดกอเดี๋ยวนี้เนาะหาก็ฮอดหน้าทงหนึงบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เพราะว่า อ๋อไม้สังไพ่นี้ หลายพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าเฮ็ดไม้ตอกบ่ได้ ได้แต่ไว้หัวไม้สังไพ่นี่ โอ้โห อ่ะโอเคใส่สิปั๊บเป็นกล้องลังให้พี่น้องเบิ่งส้มน้ำกันพี่น้องว่ามีบ่ไม้อ่าไม้ตอกเนาะ เข่าออกไปแล้วเขาก็มาหาไม้ตอกนี่เนาะ มันเมื่อมัดเข่า ผู้พี่น้องเอ้ย ผู้กอนั่นกะ อ่า เบิ่งนี่คือสิยังบ่สุด ไม้สังไพ่ ไม้สังไพ่นี่หลายอยู่ไม้สังไพ่เนาะแต่ว่า อ่าเห็ดตอกบ่ได้ อ่ามื้อนี้สิหาเบิ่ง อ่าหน่อไม้เนื้อเผา บ่ฮู้ว่ามีหรือบ่ อุ้ย เอ้าเออโห มีอยู่นี่เนาะ พอได้พวกพี่น้อยทางบ่สุกเพิ่นขึ้นตัดไม้ เสียวลงได้อยู่บ่บานนี่
ลงพื้น
ปึ๊บ <laughs> ระวังเด้อมาตัดแล้วไม่ตอกมานี่ ปึ๊บ โอ้ย อึ๊บ ปาด โอ้
แหงลงเลย
ตัดตัดเครื่องตัดบนมือเจ้าหันบ่ได้บ่เป็นสองท่อนเอา มันสั่นนะครับมันจังเบาเด้ ถ้าจังสั่นนะมันบ่ได้เด้มันยาว มันหนัก ย่อบ่ขึ้น หมดนี้แล้ว อืมเออตัดบนมือจ้ะเนี่ย ตัดแล้วเขาก็ดึงมันก็มันก็ง่ายแบบนี้ ก่อนนี่สิมีอยู่ประมาณสองลำสามลำ พอดีเอาปลาเมื่อให้บ้างขลาม <laughs> เออเราเอาบังกรพี่น้องเลยเนาะ บ่ได้มาแต่โดนแล้วอ่าหน้าทงนี่เนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดนะบ่ได้เฮ็ดกันหลายปีแล้ว มีแต่น้องชายเพิ่นมาเฮ็ด ปันไผปันมันได้พูดไผพูดมันก็เลยเพิ่นเฮ็ด หาเบิ่งหน่อไม้ก่อนมีบ่ บ่มี หน่อไม้โอ้ยคนเราบ่ได้เอานี่เนาะ อ๋อตะพังเจินเข้ามาจนสิฮอดคุ้งหน้านี่เนาะเว้ย ป้าโต อุ้ยตื่นเด้ ป้าโต ตะพังเจินจนสิคุ้งอันฮอดก่อน ก่อนนี่นี่ อ่า อืมพี่น้องเอ้ย เนาะ สแกบริมาสองปีนี้แต่ว่า อ่า มาเบิ่งวันนี้อยู่ผู้ตะกี้เนี่ยอยู่ผู้ตะพัง นี่จนฮอดพี่เนาะ อ่าตัว เอาบ่เป็นอะไรคือเสียงโอ้ยโอ้ยอยู่ไปตัดไม้กันเลย ฮะ เอาได้บ่ อึบ ลงกลางอีกเลย โอ้ เบิ่งได้ผ่าพันมือตัวเองนะ ซึ่ง มันเป็นน้ำไม้เลยติ ฮึบ ฮึบ
อ๋อท่านเห็น
เฮ้ย
ไม่ได้เลย
ตัดน้ำสะเดาลงเลยบอกกี่นี่
ได้
จะบอกแล้วว่าตัดลงเลยสิบ่ได้นะ ลำน้ำมือเจ้าเลยจ้ะ ได้บ่ กะว่าสิได้จากดำนี่
ตั้งลำลำสองแล้ว
แต่ขันดำเดียวนี่ยังบ่ได้ติ <laughs> แต่ขันดำเดียวนี่ก็ยังยากพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงสิแหละมาหาไม่ตกอะ เพื่อสิได้ ถ้าว่าเขาขายน้ำตลาดมันยังจะต่อเขาก็ได้บัดนี้นะ <laughs> เอาเพื่อเขาสิอันตัดได้เนาะ แล้วก็เพื่อสิจักอีกมันป๊าดตะฟู เบิ่งได้ตัดเอาชลุดลงพุ่นอีกบ่ได้อีกแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้น <laughs> โอ้ พอสักแสบ่มั่นใจแล้วบาดนี้เนาะ อยู่สวนนี่นี่มีอยู่สองกอพี่น้องเนาะ กอนี่นี่มีแน่ อืม อึบ ไปไปเบิ่งกอนั่นก่อนเด้อ มีบ่ ป้าต้นมะแงวสูงแท้ มาเบิ่งกอนี่ก่อน มีหรือบ่มี อืมกอนี่บ่มีกอนี่เนาะยังบ่สุด <laughs> สิบ่ได้อีกแล้วฟังเสียง ป้า หัวจิโร่เทวสวน บ่อึดเนาะ อ๋อ บ่มีตัวนี้ยังบ่สุดตัวนี้ หาก็ขึ้นเครื่องตัวนี้เนาะ คือสิบ่ได้ตัวนี้เพราะว่าเห็นลำหนึ่งคือสิแม่นทางน้องชายเพิ่นตัดเอาแล้ว อ่า เป็นอะไรจังจมอุ้มอยู่แท้ ลงกลางอีกเด้ ข่อยเว้าแล้ว ขอยว่าย่านแต่ลงกลางว่ะ หมากได้ไม้บ่ได้เป็นบ่อยเนาะ โอ้ต้นสูงดี ซองก่อน อืมยังบ่เป็นเนาะ ตัดเครื่องอีก อย่าบอกเลย เอาลงมาเดี๋ยวถือกันมาอันนี้ไง สองลำแต่ยังลงกลางอยู่ ระวังฮึบ โอ้ย ย่านน้ำเด้ สั่น <laughs> เฮ็ดมัน เฮ้ย ฮึบฮึบโอ้ย ขยุมันชุบทางนี้เนาะ ตัวนั่นมานี่ฮึบอืม ได้แล้วนี่ก็สิได้เบรกไปใส่รถอยู่ผู้โอ้ยไกลเติบรถก็ดิเพราะว่ามาบ่ฮอดหน้า ทางมันนั่นปึ๊บเอ่อ พอดีแล้วอันว่า ไปอันนั้นเนาะ ปึ๊บลำที่สอง ดึงขึ้นมาคอยเด้อ หัวรวนลงหันระวังแล้วบัดนี้ ไผซอยบ่ได้ อึบ หมด <laughs> เป็นน้ำแน่แล้วฝนตกเมื่อคืนนี่วะ ฝนตกกลางคืนกลางเว้นบัดแดดให้เอาไม่ตก ก็ยังไข่อยู่หน่อยเนาะ อึด <laughs> ป้ายุงหลายแท้นี่ มันอยู่ป่ามันหกเนาะ อ้าวตทำไมจังไพ่ก็ได้ดีนี่ อืมแต่มันขึ้นยาวแล้ว ถ้าว่ามันยังบ่ยาวนี่ห้วย เอาเมื่อแกงแน่นี่ โอ้ ก็น้ำไม้สังไพ่พี่น้องเอ้ยนาสะแก้วเนาะ อ่า มามันขึ้นยาวแล้ว ถ้าว่าเราอยากได้เมื่อแกงมันต้องลงอันหายอดตำ แต่เบิ่งแล้วนี่มีแต่ยอดยาว เฮ้ย ฮึบเฮ้ยเฮ้ยหูย ฮึม หูยตกใจเบิด <laughs> ฮะ บอนได้ยากก็บ่เอา เพราะว่าตัดลงก็สิตัดบ่ได้ แต่ว่าคือป่องแมงเนาะ ปกติแต่เก่านี่กอยนะคัก บ่ได้มาเอาสองปีอะพี่น้อยเนาะ บ่ได้มาเอาว่าไม่ตอกอยู่นานี่ อึด ซุบลงอันว่าคาอันต่อไม้ได้นะ จึงดึงมาขึ้นนะ อ้าวอะไรกะ เสียไหมสิแล้ว เสียได้บ้านนี่ อืดอืม ย่านมันซุบลงมาถือคือตัวนี้ได้เฮ้ย ไม่ไม่มื่นดิ อึบ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อึบ อึบ <laughs> เอ้ยสิได้อยู่บ่นี่ อึบเออได้แล้ว อึบเออขึ้นสองเก้าแล้ว อึบ เออทางนี้ก็ดึงช่อยคือกัน โอ้ โอ้ยกันทีมก็เสียดายแล้วเนาะได้ตั้งเท่าไรป้องวะ โอ้ วาย
เฮ้ย
ได้สองลำอย่าบอกได้ว่าได้สองลำได้สิพอนะ
ไม่ไหวไม่ไหว พอแล้ว
พอแล้ว บอกว่าเจ้าค่ะ <laughs> พอตัดได้สองลำ ตัดลงมาบ่ได้โดด ลงแต่ทั้งกลางแล้ววะ อ่าตัว ปึ๊บตัวนี้
อืม
ตัวนี้ก็เจ้าลงมาลุมอยู่ได้ เออสะพานตัวนี้ อึบ อืม ถึงลงเลยมันเออ ลงมาเรียบร้อย ได้อยู่สองลำพี่น้องสองลำกับกระติดกระต้อน <laughs> เพราะว่าเอาบ่ได้มันมีอยู่คันว่าเอาได้อยู่สามสี่ลำนะเฮ้ย แต่ว่ามันแบบอยู่กลางโกนะมันก็เลยยาก มันเอายากพี่น้องเนาะ เออเผื่อสิได้ก็ไม่ง่าย ปีนขึ้น ผูกกอนไม้สังไพ่รวมไม้สังไพ่ก็มีป่ะ บ่มีเนาะขึ้นสูงบ่เลยไม้สังไพ่กะ บริมาเลาะจากเถื่อ หน้าทงนี่พี่น้อง บ่มีว่าแมงคามเนาะเฮ้ย บ่ได้ บ่ได้สั่นมึงเลยเฮ้ยเด้อ แมงคาม คนไทยเพิ่นเอิ้นว่าแมงหยัง โอ้พี่น้อย ต้นนี้เนาะ สันปกตินี่ปีที่เก่านี่สันน้ำแมงข้ามนี่ป้า พอได้กินอยู่ เอาไม่ตอกแล้วก็สิได้ไปตัดเอาหญ้าต่อ
อืม ง่อย
<laughs> ตัดหญ้าให้งัวอีกยังบ่แล้ว โอ้ยเนาะ สิได้พี่น้องเอ้ยแต่ละมือละเว้น มายังอีกดึงขึ้นก็บ่ได้อีกบาดนี้
แห้ง
บ่ได้ <laughs> สักสิบ่แหงไว้แท้ เจ้าเสียจักลำมันนี่นะ
ทำนี่แหละ
เอาสองลำนี่ก็พอ ปาเตอ ตัวนี้ก็เพื่อสิแบกติ อืม มันนายว่าเอาบังคลามไม่เด้อหรอวะ มันสิได้ฮอดสามป้องผู้ใดเนาะเฮ้ยเนาะ
น้ำสามป้องวัดนี้
เพราะว่าป้องมันบ่ยาวเนาะ แต่มัน
นี่ นี่
บ่ลาบคนบ่จังเมื่อ แบกมือเลยสิบ่ ว้าหนักเลย ตัดเลย บ่ได้ขึ้นยาก <laughs> กล้ากล้าเลยตัดเลยเนาะเพราะว่าแบกมันหนักคนละ
ถ้าเมียสั่งก็ได้บืนพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่
โอ้
ว่าก็บ่ได้สั่งจะได้
เออบ่ได้สั่งบ่
บ่
กันบ่
ข่อยมาเห็นเจ้าขึ้นก่อนเลย
มา
ข่อยตามหลังเจ้ามาหรือเจ้าขึ้นก่อนข่อยเลย มันมันคือบ่อันนั้นปานใดเนาะมันอยากแมงเนาะตามเนาะ ลำหนังงาม ตัดอีก ตัดออกเลยแม่นบ่ แบกก็เผื่อสิเอาไปพุ่นอีกบัด โอ้ รถ ภาคห้องไก่สมควรอยู่ อืม แบบว่าหน้า อ่าหน้าตรงนี้นี่ คนบ่มีงัว มันก็อยากหกแน่สวนก็ดีเนาะปกตินี่ห่วยสวนนี่บ่ได้หกปานใดเด้ เพราะว่าปล่อยงัวเข้ามานำเด้ อ้าต้นมังงัดมังแน่ ยังบัดเนาะ อืม ต้นดอกเล็บไม้ หมากเล็บไม้ป้าดอกเล็บไม้ก็มี เอาบ่ให้ดอกเล็บไม้นี่เฮ้ย นะ พี่น้อง อืม โอ้ หลายอยู่ บ่มักปานใดเนาะมันคม มันเลาะเบิ่งสวนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ สวนว่าเป็นสวนนั้นเป็นป่าเลยบัดนี้ เมื่อก่อนแต่ทางสแก้วอยู่กับพ่อกับแม่เฮ็ดนาทงนี่มันก็บ่ได้หกป่านนี้เนาะเพราะว่าเฮาอยู่นาเด้เฮาอยู่เฮามีงัวมีหยังบัดนี้ทางน้องชายเพิ่นมาอยู่ อ่าลูกของน้าสาวมาอยู่เพิ่นบ่มีงัวบัดนี้ บ่มีงัวก็เลย อ่าอย่าโคกๆในบัดนี้เนาะ อ่าต่อ เอาเอาก็สิได้แบกไม้ตอกไปก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้ โอเคก็สิได้ประมาณนี้แหละเนาะ โดยโดยแบกไม้ตอกออกไว้นอกก่อน โดย สบายดีเด้อบุตรกูกูคน